必殺マジ飛竜。マジ反復横。
โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER เนาะวันนี้อยู่กับเกม Marvel Super War กับตัวละครที่มีชื่อว่า Mysterio นั่นเองนะครับก็ได้เข้ามาที่เรียบร้อยนะผมก็ได้ซื้อมาที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น skin มันนะครับก็เอามาสุ่มเอานะครับตัวนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับผมก็มีเทคนิคดีๆนะครับอีกเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเล่นยากนะสำหรับมือใหม่นะครับผมแนะนำให้การใช้ skill นี่ใช้ skill 3 เข้าไปก่อนแล้วก็ skill 1 แล้วก็ skill 2นะครับเพื่อเป็นการหนีนั่นเองนะครับนี่ตอนนี้ skill 2เขาเนี่ยจะเป็นการ วิ่งนะฮะเป็นการบินได้แล้วก็บินเป็นวงกลมนะครับก็ตามรูปเลยนะตามที่คลิปวิดีโอเลยนะครับ ก็แต่ว่า ตัวของเขาเนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะมีความพิ้วนะครับอยู่มากเลยนะ ตอนนี้ก็เจอไอรอนแมนนะครับไอรอนแมนด้วยนะครับ มาแล้วก็ได้ skill 3นะครับโอเคเราอย่าเพิ่ง up ดีกว่า คือตอนนี้นะครับอาจจะสู้เฮ้ย แป้นค้างแป้นค้าง เมื่ <laughs> อกี้แป้นค้างนี่ครับ โอเคนะครับ ก็ส่วนมากนะครับผมจะเล่น step แบบว่า skill 3 1 2เนาะถ้าสำหรับใครที่จะเล่นนะครับ คือตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ ใช้ความพิ้วด้วยนะครับมันไม่ใช่ตัว mage ที่ตีไกลสักเท่าไหร่เนาะมันเป็นตัวที่ระยะใกล้นะครับนิดนึง นะครับโอเคสำหรับใคร ที่เดี๋ยวแป๊บนึงบวกกันก่อน ที่อยากรู้ของเดี๋ยวผมจะแปะขึ้นไว้ที่หน้าคลิปนะครับโอเคเราใช้กิว3เรียบร้อยแล้วฮะ ค่อนข้างที่จะ กดไปอีก ได้อยู่ ได้อยู่ฮะสับสนเลยใช่ไหมนะแล้วก็ยิงเลเซอร์ไปนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ skill หรือว่าการอธิบาย skill นี่ครับก็ ไปดูได้ที่คลิปอธิบาย skill ฮีโร่ของมิสทีริโอนั่นเองนะครับเราใช้ skill 3ไปก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปไม่มีใครนะครับคือ skill 3เขาเนี่ย skill 3เขาเนี่ยจะสามารถวิ่งทะลุกำแพงได้ด้วยนะครับคือวิ่งทะลุไปเรื่อยๆนี่เลยนะครับแล้วก็เราสามารถ warp ไปที่จุดที่เขา mark ได้นะครับเราต้องวิ่งสวนทางกับตัวของ ร่างแยกเนี่ยเพื่อให้เนี่ย ร่างแยกนี่เราวิ่งไปข้างหน้านะครับเราเจอ Black Panther ยังไงครับนี่ครับแล้วก็บินเลยบินเลยแล้วก็เก็บ stack แล้วก็ยิงเป็นที่ร้อยเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับยังไงครับสลับปรับเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนนี่ฮะนี่ฮะโอเคไม่ตายเราก็กลับก่อนนะครับเจอไอรอนแมนนะครับไม่ไหว นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ ผมชอบอยู่เหมือนกันนะมันมีความพิ้วอยู่ในตัวเป็น mage ที่พิ้วมากๆนะครับนี่มีการวิ่งเข้ามานะครับแล้วก็เก็บ stack นะครับเก็บ stack แล้วก็ ได้หรือเปล่าโอเคได้เรียบร้อย โอเควิ่งปรับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไอรอนแมนไม่กลับอย่างนี้ไม่กลับอย่างนี้เรียบร้อยไปนะครับ โอเค สำหรับ skill ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความพลิ้วมากๆนะครับ เลยทีเดียว นะครับตามที่ผมบอกล่ะเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมบอกนะครับก็คือ เราพยายามใช้ skill 3เพื่อไปล่อก่อนเนาะ skill 3เนี่ยเหมือนตัวเราเลยนะ แล้วก็ stack หาได้ที่ไหนหาได้จาก skill 1นะครับ skill 1ถ้าโดนศัตรูเนี่ยจะ ยังไงครับยังไงครับเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าชาร์จยิงชาร์จแล้วก็ blink เหมือนตูเรนเลยอ่ะเหมือนตูเรนใน ROV นะครับ ชาร์จแล้วก็ blink ชาร์จแล้วก็ blink <laughs> นะครับ skill passive นะครับจะได้ตอนที่ถ้าเราใช้ skill 1ต่อกับศัตรูนะครับจะได้3ลูกถ้าใช้กับ creep หรือว่าใช้กับ monster เนี่ยจะได้ลูกหนึ่งนะครับ จะประมาณนี้นะครับ โอเคเราไปล่อก่อนนะฮะไปล่อก่อนไปล่อก่อนนี่ครับนี่ครับนี่ครับบิงกลับมานะสั่นไปดีนะสั่นไปดีเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าผมมีบินอยู่นะทำไปเล่นไปนะแล้วก็ยิงเลเซอร์โหระยะนั้นตายแน่นอน หนีไม่พ้นนะครับคือตัวนี้นะครับถ้าได้ยิง ลูกพลังออกไปแล้วนะครับจะไม่มีตัวที่สามารถบังได้นะ <laughs> มันยิงผ่านไปเลยนะครับ คือถ้าเป็นอาวีของตูเรนเนี่ยจะยิงผ่านไปเลยนะครับแต่ว่าล่างนี่เขาจะบวกกันอีกแล้ว เขาบวกกันอีกแล้วหรือเขาบวกกันอีกแล้วหรือเอา เหมือนวิ่งมาล้าเลยอะเนาะ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับถ้าใครเล่น แบบฝึกบ่อยๆจะเล่นไม่ยากแล้วก็เป็นตัวป่วนมากๆนะครับ มากๆเลยแหละนะครับ โอเค ตอนนี้ก็50 30ที่ร้อยนะครับ โอเคโอเคนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับตอนแรกมันจะออกเป็นเปอร์เซ็นต์ damage นะครับแต่ว่าของที่ผมออกก่อนนะครับจะเป็น damage รอบๆนะครับเพื่อสร้าง damage ก่อนเนาะคือเปอร์เซ็นต์ damage เนี่ย คือมันขึ้นอยู่กับเลือดด้วยนะครับถ้าเลือดเขาเยอะนะครับมันจะมี damage ที่เยอะแต่ว่าตอนแรกมันจะไม่มีเนาะ โอเคบนแตกไม่นั่น บนแตกไม่นั่นนะฮะโอเค attack ไปเลยนะครับไปฮะเราใช้ร่างปลอมไปก่อน บินไปปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ฮะบินรอบบินรอบแล้วก็กลับมาโดดไม่โดนโดดไม่โดนนะฮะเก็บ stack แป๊บหนึ่งนะฮะรอชาร์จเลยนะฮะ รอ ชาร์จเลยฮะยิงไปจังหวะนี้ ไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยยังครับนี่ครับโอเคแบ็คแพนเทอร์ ได้อยู่หรือเปล่าโอ้ยเกือบนะครับขอ flicker หนีไปก่อน การ flicker นะถ้าไม่ flicker มีโอกาสตายนะครับคือบินเนี่ยสามารถ วิ่ง เฮ้ยเกือบแล้วนะ คือสามารถ ยิงลูก พลังได้นะครับ ถือว่าดีเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ ulti ของเขาเนี่ยยังไม่ใช้เลย ulti ส่วนมากก็จะใช้ใน teamfight ซะมากกว่านะ ผมอันนี้คือตามที่ผมเล่นนะเพราะว่า ulti ของเขาเนี่ยจะเหมาะสำหรับ teamfight แบบใหญ่ๆนะครับเข้ามาแบบไม่ให้ซุ่มไม่เสียงก็บิงไปนะฮะ โดดเข้ามาเรียบร้อยตาย ไปอีกคนหรือเปล่าโอ้โหเกือบโดนนะครับได้อยู่นะฮะ โอเคบิงเข้าไปขนาดนั้น โอเค ตอนนี้ไม่มีใครดูร่างเลยอะไม่มีใครดูร่างเลยครับ นี่ฮะเราก็ใช้ skill ไปก่อนนะเราก็วิ่งถอยหลังไปวิ่งกลับไปวิ่งกลับไปเจอใครหรือเปล่ามันเหมือนเปิด map ด้วยนะ skill 3ของเขาอะ ดีมากๆเลย ดีมากเลยนะครับ นะครับเขาจะเอาหรือเปล่าแทง ตายนะมีตายนะ มีตายนะครับบอกเลย ยิงไปก่อนนะฮะยังไงครับเราเปิดร่างแยกนะฮะวิ่งมานะครับแล้วก็ นี่ครับตายอยู่หรือเปล่าติดตายโหติดแดงตายโหวิ่งกลับมาโห คนสับสนนี่ครับทีมนั้นว่าเล่นอย่างนี้ เกิดใหม่ซะดีกว่านะยิงไปก่อนเจ็บมากแล้วก็ใช้ skill 3วิ่งไปต่อโอ้โหค่อนข้างที่จะ แบบ โอ้โหแบบเขาเรียกว่าอะไร ผิวมากนะสำหรับตัวนี้ ถ้าจับจุดเป็นเนี่ยเล่นยากอยู่เหมือนกันนะ เล่นยากอยู่เหมือนกันโดนจับเหมือนกันนะครับวิ่งเก็บ stack ก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่ครับไม่กลับไม่กลับไม่กลับยังไงฮะ ยังไงครับใช้ทุก skill บอกเลยเรียบร้อยเพื่อนได้ไปนะครับก็ถือว่าให้เพื่อนได้ไป <laughs> นะครับเมื่อกี้เกือบตายอ่ะแต่ว่ามี skill ช่วยอย่าง skill เหาะเหินเดินอากาศแต่ว่า skill บินเนี่ยเขาเนี่ยจะ รับ damage อยู่นะแต่ว่าไม่ติด CC นะครับ โอเคเราใช้ skill ไปก่อนนะฮะแล้วก็วิ่งไปใช้ skill ไปเรียบร้อยเรียบร้อยนะฮะมีเลเซอร์เรียบร้อยโดนใช้ขนาดนี้เดี๋ยว <laughs> โดน stun เนี่ยตายไปเลย <coughs> โอเคกลับมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ น่าสั่นอยู่เหมือนกันนะตัวนี้ ผิวจนแบบบางคนอาจจะแบบมึนงงเลยครับวิ่งเข้าไปโดดเข้ามาก่อนแล้วก็ใช้ skill หนึ่งนะฮะเราสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้นะครับเราไม่จำเป็นต้อง ห่อเอา stack ก็ได้นะคือสร้าง damage ให้เพื่อนได้นะครับ แล้วชาร์จต่อหน้าต่อตาแล้วก็บินต่อแล้วก็ใช้ skill หนึ่งต่อ เพื่อนได้ kill มั้ง เอ้ยแล้วก็ วิ่งไปกลางวงฮะเรียบร้อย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 แล้วก็ชาร์จต่อ หน้าไปเลยเข้าใจไหมไม่ได้ kill อีกแล้วไม่ได้ kill อีกแล้วโดดเข้ามาเรียบร้อย โอเค นะครับบอกเลยว่าอย่าให้เจออย่าให้เห็นหน้า คือสามารถเข้าไปแบบ teamfight ใหญ่ๆได้เลยนะสำหรับตัวนี้ ที่ดีนะฮะแบ็คแพนเทอร์เข้ามาเขาจะเอาหรือเปล่าเขาจะเอาหรือเปล่าผมบินได้นะห่อหัวในด้วยกันแล้วก็ยิงเลเซอร์ไปเรียบร้อยเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะนั่นเจอใครไม่รู้แต่ว่าบิงกลับไปก่อนนะฮะครึ่ง map บอกเลย <laughs> ครึ่ง map โอเคผม warp กลับแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีรูปเกมที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ คือไม่รู้ว่าเขาจะเก็บ คือจบเกมไว้หรือเปล่า นะครับ โอเค โอเค โอเคนะครับสำหรับใครเนี่ยที่จะดูผมเล่นเนี่ยสามารถดูได้นะครับ โอเคเราใช้ร่างปลอมไปก่อน ใช้ร่างปลอมไปก่อนแล้วก็บินไปแล้วก็เรียบร้อยหรือเปล่าแล้วก็บินเจ็บหนักมากเจ็บหนัก <laughs> เจ็บหนักมากฮอกไอ ปล่อยให้เขา late แล้วนะ ผมไม่ไหวฮะ คือตัวนี้นะครับ จะมีตัวแก้ทางอยู่นะก็คือตัวที่สามารถยิงเขาได้แล้วก็ใช้ skill ที่ไกลๆได้นะเป็นตัวที่สามารถแก้ทางตัวของ Mysterio ได้นะครับ คือจากที่ผมเล่นมานะ คือถ้าไปเจอทุกพวกตีไกลหรือว่าพวกที่ใช้ skill ไกลๆเนี่ยตัวนี้เกลียดมากนะครับ คือมันจะเป็นอะไรที่แบบทำให้เขาแบบเล่นยากมากสำหรับตัวนี้นะฮะ แต่ว่ามันก็มีโกงสายโกงก็คือบิงได้นี่แหละ เฮ้ยไม่เจอน่าจะกลับแล้วแหละนะฮะ โอเค นะเราก็บิงกลับ คือต่อเนื่องมาก skill blink เขาสามารถ blink ได้3ทีนะครับ นะครับเราเข้ามากลางวงเลยฮะนี่ครับบินก่อนบินก่อนแม่สอนไว้แต่ไม่โดน damage แล้วก็ยิงอัดหน้าไปเลยนะครับตายไปเลยนะครับตอนนี้ก็มีการโดดเข้ามาจากตัวอะไรไม่รู้นะครับผมจำชื่อไม่ได้ชื่อมันเยอะเหลือเกินนะแล้วก็วิ่งหลบไปนะฮะเขาเกิดมาใหม่บอกเลยว่าตายอยู่กับที่ไม่ต้องไปไหนนะครับแต่แบล็คแพนเทอร์ตอนนี้ก็นัวเนียกันอยู่นะครับนัวเนียกับ ยิงเลเซอร์ไปไม่ทันนะครับตายก่อนนะครับแต่ว่าเลเซอร์ยังไหลอยู่นะครับ ฮอกไอนะครับผมว่าน่าจะจบแล้วแหละนะครับโอเคน่าจะจบแล้วแหละหรือเปล่า ยังได้อยู่นะ โอเคนะครับเราก็ตีป้อมที่ร้อยนะน่าจะจบแหละนะครับ โอเคนะครับ ก็ จบที่ร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ ต้องการจะไปลองเล่นตัวนี้ก็สามารถเข้าไปทดลองได้ก่อนนะครับคือเกมนี้มันสามารถทดลองตัวได้ก่อนเลยนะก็สามารถเข้าไปทดลองได้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการ เผื่อใครที่จะซื้อนะครับก็ คือเข้าไปทดลองก่อนเนาะ คือถ้ายังไงก็ ต้องทดลองเล่นก่อนแหละนะครับเพราะว่ามันอาจจะซื้อไปจะเล่นไม่เป็นนะครับตัวนี้มันเล่นยากอยู่เหมือนกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมก่อนแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการเล่นเกมอะไรว่าเล่นตัวอะไรนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม